สวัสดีครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับที่ของประเทศไทยเรามีสองบริษัทใช่ไหมครับก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกานะฮะ ก็มีการพูดว่าเอ๊ะมันใช้ได้ผลยังไงนะครับแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรเนาะ แต่ว่ามันเป็นการบอกต่อกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องการคาดคะเนหรือว่าเรื่องการนำเสนอข่าว ที่ยังไม่มีงานวิจัยรองรับนะครับล่าสุดนี้มีงานวิจัยเกี่ยวกับวัคซีนซีโนแวคนะครับว่า เปรียบเทียบระหว่างบุคลากรสาธารณสุขนะครับ คนที่ฉีดกับไม่ได้ฉีดว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ผลงานวิจัยออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าวัคซีนสามารถจะลดความรุนแรงของการติดเชื้อโควิดได้นะครับ ถึงแม้ว่าคนที่ฉีดแล้วอาจจะมีโอกาสติดอยู่นะครับ งานวิจัยก็จะบอกว่าหนึ่งลดความรุนแรงที่จะเกิดนะครับได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เช่นคนที่ เป็นบุคลากรที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วเกิดการติดเชื้อ จะมีความรุนแรงมากกว่าถึงระดับสามเลยนะครับแต่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วความรุนแรงไม่ถึงระดับสามนะฮะ แล้วก็คนที่ฉีดวัคซีน ก็ป้องกันได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น งานวิจัยชิ้นนี้ก็แสดงถึงเรื่องของ ประโยชน์ที่จะเกิดจากวัคซีนมีมากกว่าแน่นอนนะครับ คือป้องกันอัตราการตายได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้น ถ้าจะมองแล้วก็คือคุ้มนะครับคุ้มมากกว่าที่จะ คิดวิตกกังวลว่าเอ๊ะจะฉีดหรือไม่ ไม่ฉีดดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ ในการปฏิบัติตัวต่างๆนะก็เฝ้าระวังกันนะครับเรื่องของโควิด อาจจะใช้เวลาสักช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะ แต่ก็ต้องรักษาระยะห่างนะครับรักษาระยะห่าง แล้วก็ไม่ไม่แพร่กระจายนะครับบอกข้อมูลข้อเท็จจริง ต่อทางการนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามวางยา ชาแนล นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ชาติก่อนเราเวียนคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่ สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสาร รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะ น้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปานี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร